ส่วนช่วงของณัฐชนน Love เลยวันนี้นะคะเนี่ยชวนน้องชมพู่ฟ้อนหน่อยรำหน่อยนะคะ
ค่ะ
เหตุผลก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะคะจะพาไปดูศาสตร์การนวดที่เขามีการผสมผสานเอา ศาสตร์ของการฟ้อนเล็บนะคะศิลปะล้านนาเข้าไว้ด้วยกันค่ะ
ค่ะ จนตอนนี้นะคะกลายมาเป็นการนวดฟ้อนเล็บนะคะเพื่อบำบัดอาการนิ้วล็อกไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ท่วงท่าลีลาและการร่ายรำที่สวยงามตามแบบฉบับของการฟ้อนเล็บนาฏศิลป์เอกลักษณ์ของทางภาคเหนือถูกนำมาผสมผสานกับศิลปะการนวดแผนไทยโดยมีอุปกรณ์ที่เรียกกันว่างูกินนิ้วทำมาจากไม้ไผ่สานสวมเข้าที่ปลายนิ้วทั้งสิบยิ่งดูคล้ายกับการใส่เล็บนางรำซึ่งเป็นที่มาของศาสตร์การนวดที่เรียกกันว่านวดฟ้อนเล็บครับ คุณผู้ชมครับเห็นท่วงท่าลีลาที่สวยสดงดงามขนาดนี้คุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดคิดว่าผมไล่ลำอยู่นะฮะแต่ว่านี่คือการนวดฟ้อนเล็บนั่นเองมีการผสมผสานศิลปะของการนวดเข้ากับศิลปะของนาฏศิลป์ของเราเนี่ยนะครับนี่โดยผ่าน คุณแม่ท่านนี้นะฮะตอนนี้กำลังนวดอยู่ที่แน่ๆเลยนอกจากจะให้ความรู้สึกสบายแล้วยังเป็นการแก้นิ้วล็อกอีกด้วยครับ
ได้แนวคิดมาจาก การฟ้อนเล็บของทางเชียงใหม่แล้วเอามาผสมผสานกับ ภูมิปัญญาชาวบ้านก็คืองูอะค่ะงานดึงงูงูนี่จะมาดึงนิ้วเนี่ยจะช่วยในเรื่อง ขยายเรื่องพังผืดและนิ้วล็อกหรือช่วยอาการของบ่าหลังไหล่ที่เกิดจากการทำงานกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ
นวดฟ้อนเล็บเป็นศาสตร์การนวดเพื่อการรักษาอาการนิ้วล็อกโดยใช้งูกินนิ้วเครื่องมือบำบัดรักษาตามแบบฉบับภูมิปัญญาชาวบ้านสวมเข้าที่ปลายนิ้วที่มีอาการล็อกเพื่อล็อกนิ้วเอาไว้ในลักษณะตรงสามารถบังคับนิ้วขยับตัวงูไปตามท่าร่ายรำของคนนวดดึงข้อนิ้วและนวดนิ้วอย่างนี้ช้าๆไปเรื่อยๆจนครบสิบนิ้วใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับอาการนิ้วล็อกจะค่อยๆทุเลาลงแต่อาจจะยังไม่หายสนิทขึ้นอยู่กับความหนักเบาของอาการบางรายอาจจะต้องนวดซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าอาการจะหายสนิทต้องบอกว่าเป็นการนำเอาการทำกายภาพบำบัดแบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่แปลกตาแต่ว่าแฝงไปด้วยความสวยงามอ่อนช้อยตามแบบฉบับล้านนาเลยล่ะครับ
ถ้าจะทำให้จะล็อกนิ้วเนี่ยมันจะต้องอ้าปากแล้วอันนี้มันจะพองเหมือนงูค่ะ แล้วมันก็พอเราใส่นิ้วเข้าไปพอดึงปุ๊บมันก็จะหุบ
คุณสมบัติของเขาเอามาทำอะไรครับ
เออเอามาแก้นิ้วล็อกแก้พังผืด ได้ค่ะถ้าถ้าทำทุกวันก็ก็จะดีขึ้นค่ะ
เหมือนกับว่า
มันเป็นจุดที่ทำให้เราสนใจไงฮะที่อยากจะลองอยากจะพิสูจน์มัน
มันก็แปลกดีใช่ไหม
แปลกแต่ว่าก็
เจ็บไหมฮะพอทำ
ได้ ไม่เจ็บค่ะ รู้สึกเลือดลมเดินดีค่ะ มันจะกระตุกที่ปลายเล็บดีค่ะ เพราะว่าธรรมดามันจะรู้สึกว่ามันบล็อกใช่ไหมฮะมันแต่นี่พอทำเขาทำแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันจะมีความรู้สึกว่าเลือดมันวิ่งไปที่ปลายเล็บ
ปัจจุบันการฟ้อนเล็บหรือว่าฟ้อนครัวทานหรือว่าฟ้อนเมืองถูกถ่ายทอดมาสู่การนวดในท่าตรวจสอบความสมดุลของร่างกายของผู้ถูกนวดและท่านวดตามตำรับเทคนิคเฉพาะของศิราสปาโดยอาศัยหลักการดัดยืดดึงช่วยในการคลายกล้ามเนื้อนิ้วต้นเหตุของโรคที่เป็นกันมานานจนสามารถคว้ารางวัลดีเด่นสาขาภูมิปัญญาสปายอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับในการส่งเสริมภูมิปัญญาพื้นบ้านประยุกต์เข้ากับวิถีการดูแลแบบสปายุคใหม่จากสมาคมสปาไทยซึ่งเป็นเครื่องหมายการันตีถึงความโดดเด่นจนทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถึงขั้นอยากลองใช้บริการกันเลยทีเดียวละครับ เห็นแบบนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าณัฐชนน Love เลยสวัสดีครับ
เห็นแบบนี้แล้วนะคะนี่ต้องมายืดเหยียดกันหน่อยได้ข่าวว่ามีปัญหานิ้วล็อกเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็ลองทำดูได้ที่บ้านด้วยนะคะ
ค่ะ